นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
ว่าพร้อมกันตามนะโยมอิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตรานิ
สัปปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตรานิ
สัปปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปุฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ทยาวหัง
ขยาวหัง
โหตุ
โหต
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ุ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อาหารบิณฑบาต
อาหารบิณฑบาต
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งอาหารบิณฑบาต
ซึ่งอาหารบิณฑบาต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
มวลสัตว์ทั้งหลาย
มวลสัตว์ทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
อานิสงส์
อานิสงส์
ผลบุญนี
ผ้ลบุญนี
ขอ้งข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้นั้น
ที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้นั้น
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
จงสำเร็จผล
จงสำเร็จผล
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทินสาธุ
วันนี้เทศบาลตำบลไทรม้าค่ะ ลงพื้นที่บริการประชาชนกันถึงที่เลย นะคะ ทุกท่านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านมารีรินได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว ขอเรียนเชิญเลยนะคะ ท่านสามารถมาใช้บริการจากเทศบาลตำบลไทรม้าได้เลย นอกจากนั้นค่ะในช่วงสายๆนะคะ ท่านนายกของเราค่ะ ท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวานิโครธรท่านยังมีอภินันทนาการพิเศษ เรามีไอศครีมและหอยทอดมาบริการให้ทุกๆท่านฟรีกันเลยนะคะ ในช่วงเช้านี้ท่านสามารถรับไอศครีมไปรับประทานกันก่อนได้เลยค่ะ ไอศครีมทั้งไอศครีมและหอยทอดนะคะ จะอยู่ติดๆกับบูธของกองสาธารณสุขเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะจะตรวจสุขภาพเบื้องต้นค่ะ ทั้งเจาะเลือดตรวจน้ำตาลในเลือด หรือจะวัดความดันนะคะ ท่านมาที่ซุ้มของกองสาธารณสุขได้เลยค่ะ เรามีพยาบาลวิชาชีพคอยบริการทุกท่านอยู่นะคะ รวมถึงยาสามัญประจำบ้านเบื้องต้น ท่านสามารถรับที่เราได้เช่นกันค่ะ